สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้วันที่ 30 กรกฎาคมเนี่ย ดูเหมือนจะส่งสัญญาณที่แบบว่าค่อนข้างสับสนนิดหน่อยนะครับดัชนีมันปิดแบบผสมผสานกันไป S&P 500 ก็ลบไปนิดหน่อย 0.1% ดาวโจนส์ลดลง 0.4%แต่ NASDAQ กลับบวกขึ้นมาได้ 0.1%วันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลภาวะตลาดกันหน่อยนะครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าเอ๊ะสัญญาณมันขัดแย้งกันยังไงแน่ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยเนี่ย ตัวเลข GDP ไตรมาส 2 โหประกาศออกมาดีกว่าคาดเยอะเลยนะครับ ขยายตัวตั้ง 3.0%
ใช่ค่ะ ตั้ง 3.0%ทั้งที่นักวิเคราะห์คาดไว้แค่แถวๆ 2.3%เองนะคะ
ครับ แล้วมันพลิกจากไตรมาสแรกที่เศรษฐกิจหดตัว 0.5%ด้วยซ้ำ แบบนี้อะไรทำให้ตัวเลขมันพุ่งแรงขนาดนี้ครับ
ตัวเลข 3.0%นี่ดูเผินๆ คือดีมากจริง ๆ ค่ะ แต่พอเราลองเจาะลึกลงไปในรายละเอียดนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือแรงขับเคลื่อนสำคัญเนี่ย มันมาจากการนำเข้าที่ลดลงแบบฮวบฮาบเลย
อ๋อ นำเข้าลดลงเยอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเขาตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่าอาจจะไม่ใช่ภาพสะท้อนว่าความต้องการในประเทศแข็งแรงจริง ๆ แต่อาจจะเป็นผลจากแบบว่าภาคธุรกิจเขาปรับตัวกันไปก่อนแล้ว กลัวๆเรื่องนโยบายภาษีการค้าที่เคยประกาศออกมาก่อนหน้านี้อะไรแบบนั้นมากกว่าค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือโตเพราะนำเข้าลดไม่ใช่เพราะว่าการบริโภคหรือว่าการลงทุนในประเทศ มันบูมขึ้นมาเป็นหลัก แบบนี้มันน่ากังวลไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเศรษฐกิจข้างในอาจจะไม่ได้แข็งแรงอย่างที่ตัวเลข headline มันบอก
ก็น่าจับตาดูเหมือนกันค่ะ คือแม้ว่าการนำเข้าลดลงเนี่ยมันจะช่วยให้ตัวเลข GDP ดูดีขึ้นในทางบัญชีนะคะ แต่มันก็อาจจะบ่งชี้ถึงความไม่แน่นอนหรือว่าการชะลอตัวของการลงทุนในอนาคตได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ายังมีปัจจัยบวกอื่น ๆ อยู่นะคะ อย่างตลาดแรงงานนี่ก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่
ครับ ตลาดแรงงานยังดีอยู่
ใช่ค่ะ ตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ก็ออกมาดีกว่าคาด แล้วก็อัตราว่างงานก็ยังต่ำอยู่ค่ะ
แล้วเรื่องเงินเฟ้อล่ะครับ อันนี้เหมือนจะมีสัญญาณดีเหมือนกัน
มาก ๆ เนี่ย ลดลงมาอยู่ที่ 2.1%แล้วค่ะ
โอ้ใกล้เป้าแล้ว
ใช่ค่ะ ส่วน Core PCE คือตัวที่ไม่รวมราคาอาหารพลังงานที่ผันผวนก็อยู่ที่ 2.5%ก็ถือว่าขยับเข้ามาใกล้เคียงเป้าหมายระยะยาวของเฟดที่ 2%มากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
ซึ่งข้อมูลเศรษฐกิจที่มันออกมาผสมผสมกันแบบนี้ ทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็คงเป็นเหตุผลหลักๆ ที่เฟดตัดสินใจ คงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนในการประชุมล่าสุดใช่ไหมครับ แม้จะมีแรงกดดันทางการเมืองอยู่บ้างก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ เฟดก็ยังคงย้ำท่าทีเดิมนะคะ คือจะตัดสินใจโดยอิงกับข้อมูลที่เข้ามา หรือที่เรียกว่า data dependent ซึ่งก็หมายความว่าเฟดจะยังคงจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอย่างใกล้ชิดต่อไป ทั้งเงินเฟ้อ การจ้างงาน แล้วก็ที่สำคัญคือผลกระทบจากนโยบายภาษีการค้า ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะปรับเปลี่ยนนโยบายในครั้งต่อไปยังไง ท่าทีรอดูข้อมูลแบบนี้มันก็สร้างความไม่แน่นอนให้ตลาดพอสมควรเหมือนกันนะคะ ว่าตกลงทิศทางดอกเบี้ยข้างหน้าจะเป็นยังไงกันแน่
ครับ แต่ในขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจมหภาคบางส่วนดูดี แล้ว Fed ก็ยังรอดูข้อมูลอยู่เนี่ย มันก็มีเรื่องน่ากังวลในระดับบริษัทเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องผลประกอบการที่ดูจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ เราเห็นแรงกดดันในตลาดชัดเจนจากผลประกอบการของบางบริษัทที่ออกมาน่าผิดหวัง อย่างหุ้นของ IDX Corporation หรือบริษัทขนส่ง Old Dominion Freight Line เนี่ย ก็ปรับตัวลงแรงเลยค่ะ หลังจากรายงานผลกำไรออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้
อ๋อ ครับครับ แล้วก็มีเรื่องนโยบายการค้าที่ยังสร้างความผันผวนอยู่เรื่อยๆ เลยนะครับ ล่าสุดก็เรื่องการประกาศเก็บภาษีนำเข้าผลิตภัณฑ์ทองแดง 50%ของประธานาธิบดีทรัมป์ อันนี้กระทบตรงๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กระทบโดยตรงเลย โดยเฉพาะกับหุ้นผู้ผลิตทองแดงรายใหญ่อย่าง Freeport McMoRan นี่ราคาหุ้นปรับตัวลดลงทันทีเลยค่ะ หลังมีข่าวออกมา นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นชัดๆ เลยนะคะว่า ความไม่แน่นอนจากนโยบายการค้าเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อตลาด แล้วก็รายบริษัทอยู่ตลอด
ครับ นี่คือความขัดแย้งที่เราเห็นชัดเจนเลยนะครับ ภาพใหญ่เศรษฐกิจอย่าง GDP กับตลาดแรงงานเหมือนจะดูดีนะ แต่พอเจาะลึกลงไปกลับเห็นการลงทุนภาคเอกชน แล้วก็ระดับสินค้าคงคลังของธุรกิจลดลงซะงั้น แถมยังมีแรงกดดันจากผลประกอบการ แล้วก็ความไม่แน่นอนทางการค้าอีก ตกลงแล้วเราควรจะตีความสัญญาณที่มันขัดแย้งกันนี้ยังไงดีครับ
มันสะท้อนภาพที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ คือสัญญาณบวกในระดับมหภาคเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ซึมลึกลงไปถึงระดับธุรกิจจริง ๆ หรืออาจจะถูกบดบังด้วยความกังวลเกี่ยวกับทิศทางนโยบายในอนาคต โดยเฉพาะเรื่องการค้านะคะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น ก็จะเห็นว่าแม้เศรษฐกิจโดยรวมจะยังดูเหมือนไปได้ แต่ภาคธุรกิจเองก็ยังมีความเปราะบาง แล้วก็ความไม่แน่นอนสูงอยู่ สถานการณ์แบบนี้มันก็ทำให้นักลงทุนหรือผู้ประกอบการตัดสินใจยากเหมือนกันนะคะว่าจะให้น้ำหนักกับสัญญาณบวก หรือว่าจะมองความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่มากกว่ากัน
สรุปก็คือตลาดเมื่อวานนี้มันสะท้อนภาพของความไม่แน่ใจ ท่ามกลางข้อมูลเศรษฐกิจที่ดูดีบนพื้นผิว แต่พอแกะดูรายละเอียดแล้ว มันมีเรื่องน่ากังวลซ่อนอยู่ บวกกับความเสี่ยงเรื่องผลประกอบการ แล้วก็นโยบายการค้าที่ยังไม่เคลียร์นี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นหลักคือความขัดแย้งระหว่างสัญญาณมหภาคที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่ง กับความเปราะบางและความไม่แน่นอนในระดับจุลภาคและก็เชิงนโยบาย ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ คือเมื่อพิจารณาว่าตัวเลข GDP ที่ดูแข็งแกร่งในไตรมาสนี้เนี่ย ส่วนสำคัญมันมาจากการนำเข้าที่ลดลงอย่างมาก แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐ หากว่าพลวัตการค้าโลกมันเปลี่ยนแปลงไป หรือระดับการนำเข้ากลับสู่ภาวะปกติในไตรมาสต่อๆไปล่ะคะ และการใช้จ่ายของผู้บริโภค ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจเลยนะ จะยังคงแข็งแกร่งได้นานแค่ไหน ท่ามกลางความขัดแย้งทางการค้าที่อาจจะรุนแรงขึ้น แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ยังทรงตัวอยู่ในระดับปัจจุบัน นี่เป็นคำถามสำคัญที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับ น่าติดตามมากๆครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ